If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
จ้าขอกราบสวัสดีนะครับผมเปิดตัวมาอย่างแบบดูหนังจีนมาเยอะมั้งไอ้สัตว์มาก็อยู่กับไกรแจ็คพอตบายอติสล็อตนะอยู่กับ12 iwinR เช่นเคยนะครับผมก็ต่อจากมาจองเวร2เลยละกันเอ้ยมาจองเวรภาค1เนี่ยเมื่อกี้ กูก็พูดผิด ก็รอบ11โมงถึงบ่าย3นะครับผมเฮียก็เล่นแบบเที่ยงกว่าแล้วแหละป่านนี้นานแล้วก็สาวถ้ำต่อเลย อย่าเลียนรออย่ารอช้าลิ้นพันกันเลยกู ก็มีหลายเกมให้เลือกเล่นกันเลยนะผมใครที่อยากรู้ช่วงเวลาเม็ดแรกใต้คลิปเฮียปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะจ๊ะ มา อยู่ค่าย PG สาวถ้ำอยู่ไหนวะอ๋อนั่นไงจีสาวถ้ำอ่ะสาวถ้ำอ่ะ สักครู่ครับเช็คไมค์ก่อนโลโลโล ถ้าเสียงเพลงดังก็คอมเมนต์นะแต่กูดูหลายคลิปแล้วไม่น่าจะดังมากนะครับพอดีกับเสียงกูพอดีแหละ เล็งเสียงและชัดแจ๋วขนาดนี้อยากไงครับไปเลยแล้วกันกับสาวถ้ำขุมทรัพย์แห่งแฮชแท็ก พกมา25อีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม มา ขออนุญาตล้างหน้ากระดานล้างหน้าไก่กันก่อน30บน Come on baby ว่าจังใดลูก เลข10ก่อนเลย ไอ้ลูกเจบอกลูกเกลต่อครับอย่างไงช่องที่2ติดไว ระเบิดลูกเจ1ที กลายเป็น AJ แล้วครับผมลูกเขียวมายังไงเพื่อน เปรียงปลางเฮ้ยหัวชมพู หัวชมพู756นะครับท่านผู้ชมมาแต่หัววัน โอ้โหมาไวจ้าดนะครับผมไม่ใช่มาแต่หัววันดิมาแต่หัวคลิปเลยเคหัวชมพูเต็มจอ โอ้700 bet 3 บาทได้700เยอะนะเพื่อนขออนุญาตเพิ่ม bet แล้วกัน มา1,000เฉยพันแบบงงๆ พันแข้งพันขาเหลือเกินโอ้ยเชียชมพูอีกแล้วเพื่อน 2,160 บาท โอ้ my god โอ้ my god เวลิโกเวลิโก้สุดยอดพระราม9พระราม8กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม 2,193 ขนลุกเลยกูขนลุกสู้เลยแตกดีกว่ามาจองเวรเยอะเลยนะเนี่ย มาดูว่าจะยาวหรือว่าจะสั้น ช่วงนี้ยังไงครับช่วงเวลานี้พี่ขอได้หรือเปล่าลูกคิวมาติดไวยังไงต่อ ลูกเคไอ้เหี้ยให้ติดตัวเดียว สีฟ้าบ้าง180เดี๋ยวน้อยใจเลข10ต่อเลยละกันอย่างไรต่อครับเพื่อน shake hand shake hand ไม่ shake hand ต่อด้วย โอ้โห262มา30เลยละกันมา ตอนนี้ก็ 3,000 แล้วนะผม205นี่กระโดดขึ้นมาแบบปึ๊บปั๊บ งงๆ 3,000 แล้วอะไรวะงงอยู่เลยเนี่ยตอนนี้ เล่นได้กี่นาทีวะเนี่ยกูอัดมา3กว่าแล้วไหม โอ้โหไวจัดรอบนี้ รอบจัด ใครไม่ทันเดี๋ยวพลาดเลยแล้วรอบนี้สาวถ้ำนี่อย่างไร ลูกคิวมาเพื่อนเงียบๆแบบนี้กินเรียบนะครับอย่างไงต่อครับอย่างไงต่อติดรัวๆจังหวะนี้คูณเท่าไหร่แล้วเอ้ย3เอง มาขึ้นฟรีหน่อยขึ้นฟรีหน่อยรู้สึกว่าฟรีไม่ค่อยจะมาเลยนะช่วงนี้ เอ้ย อียังไงจ๊ะโอเคน้องเปิ้ลเปิ้ลจ๋ายังไงต่อน้องสาวสุดเซ็กซี่ของพี่ น้องสาวครับไอเรียบร้อยเรียนจีนนะครับผมโอ้โหสีเขียวมาแสบตรงแสบตามันจ้าจะเหลือเกินจังหวะนี้ตึบตับตึบตับเรียบร้อย สดพรปากขึ้นแล้วนะครับฟรี10หมุน น้องยกนิ้วโป้งอีกเช่นเคย เรือโป้งเท้าหรือโป้งมือดีจังหวะนี้ ปัดนั้นแหละลูกเอ้ย อีอย่างนะ อีอย่างไงต่อ ลูกเขียว ลูกเคมาแน่นอนจังหวะนี้ครับแตกเป็นกรอบทอง ติดลูกเจเอาคอมคูค้างเลยมันจะแตกเยอะอยากไงต่อหัวฟ้า360โอ้กอดโอ้ my god ยอด732นะครับตอนนี้เสียงก็เริ่มจะหมดแล้วตอนนี้ เจ็บคอหลายวันแล้ว พูดมากทุกวัน ขออนุญาตกินน้ำแป๊บ <coughs> เฮ้ยลูกเจว่ะเฮ้ย เลี้ยวสัสๆบอกไม่ตรงไม่ตัดสดๆเลย800เมื่อกี้อะไรแป๊บๆกินน้ำอยู่โอ้โห 1,700 เลยวะโอ้ยสุดจัดสุดจัด โอ้โหเมื่อกี้แบบงงๆนะฟรีนี้ได้มาอีก 2,000 เฉยเลย 5,000 แล้วตอนนี้โอ้โหไอ้ว่องก็มาจังหวะนี้ไงต่อลูกเจครับ180เพื่อนต่อเลยน้องเปิ้ลจ่าเอ้ยสวยงาม สวยงามสีเขียว 3,400 ไอ้เลยทีเดียวเชียวรอเป็นตุ๊ดเลยกู 4,200 นะท่านผู้ชมโอ้แปดเท่าไหร่แล้ววะ ดอกนี้ได้ไป 6,000 โอ้ 9,000 กว่า อ่ะขอนิดนึง ขอ 10K ขอ 10K เท่านั้น เท่านั้นเพื่อนนิดเดียวเองแตกมานิดเดียวนิดเดียวขอนิดเดียวไม่ขอเยอะ มายังไงครับเชื่อมไหมเชื่อมไหมเชื่อมสวยงามยังไงต่อโอ้โห100เดียวลูกเคมาเรียบร้อยลูกเคเต็มจอ 1,100 โอ้โห 1,200 พูดผิด 1,200 ยังไงต่อครับยาวๆต่อไหมลูกเอมาไม่มาโอเคครับผม 1,100 เลยแถมไหม 1,100 โอ้โหสุดยอดหลายจัดเหลือแป๊บเดียวเองนะเนี่ย6นาทีเล่นไปเอ้ย5นาทีเกือบ6นาที โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับช่วงเวลาโบนัสเราเล่นกันให้ดูแล้วนะครับผมช่วงบ่ายโอ้โหหลายจ้าหลายจัดเลยทั้ง2เกมนะ สูสีกันมาก อ่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นใจเฮียนะผมส่วนใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับเมนแรกใต้คลิปเฮียปักหมุดไว้ให้แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม จุกลูจุกลู